ำหรับพิธีกระทำบุญข้าวสากข้าวประดับดินเป็นการถ่ายทอดมาจากพิธีแบบอินเดียที่เรียกว่าสรทะทำบุญอุทิศให้ผู้ล้มหายตายจากในเดือน10เป็นภาษาอินเดียเช่นเดียวกับวัฒนธรรมสาขาอื่นแต่อย่างไรก็ตามประเพณีนี้ก่อนที่เรายังไม่ได้รับเราก็มีการเลี้ยงผีแจผีไทยผีฟ้าผีแทน มันก็เลยเข้ากันได้อย่างสนิท ในสมัยนั้นในวันบุญข้าวสากข้าวประดับดินสมัยโบราณพระท่านจะต้องสวดสองข้าวสากสองข้าวประดับดินแล้วก็มาสวดเรื่องพระเจ้าพิมพิสาร อ่านหนังสือใบลานเอกสมิงปานาสมัญเยกีละดังได้ยินมานี่ยังมีในกาลขาบหนึ่งสถาอันพระพุทธเจ้าแห่งห้าวก็ยังอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารอันเป็นอารามของพระเจ้าพิมพิสารสร้างไว้ให้เล่ทานเอ่ยว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็อาตมากำลังพูดให้ฟังอยู่ เช้าตู่ผู้สนใจฟังก็จะได้หลั่งไหลกันไปวัดแล้วก็ฟังเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารเป็นเรื่องเป็นราวเก็บมาจากอรรถกถาต่างๆหลายแห่งมีข้อความที่สอบสวดเรื่อยๆไปกว่าจะจบกินเวลาชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นในวันเช่นนี้คนโบราณของเราแต่งอาหารหวานข้าวกันยกใหญ่เลยแบ่งเป็นสี่ส่วนส่วนหนึ่งกินเองอีกส่วนหนึ่งแบ่งพี่แบ่งน้องให้ได้กินทั่วกันไปเรียกว่าข้าวกระยาสารทข้าวสาก หรือว่าข้าวประดับดินแบ่งอาหารไปให้พี่ให้น้องกินอย่างอร่อยอร่อยอวดฝีมือไปด้วย แล้วอีกส่วนที่สามเอาไปใส่ ถวายพระให้ท่านได้ครบได้ชั้นข้าวสารอาหารแห้งกาปิน้ำปลาท่านจะได้เก็บไว้ชั้นนานๆพระสงฆ์องค์เจ้ามีมากเป็นบุญไปไกลส่วนที่สี่ก็ใส่ห่อน้อยๆเลี้ยงเปรตที่เข้าไปวัดได้ไม่มีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งวางไว้ในร้านนอกวัดท่านทำเป็นร้านหรือบางแห่งไม่มีก็เอาไว้ในหลักใต้เป็นรั้วเรียนลำเป็นลักหัวเลียนลำหลักใต้สมัยโบราณก็ห้อยไว้ในพวกนี้พวกมีกรรมเข้าวัดไม่ได้ด่าพระด่าเจ้าแผ่นดินห่อนจังไฟเข้ามาได้ก็เลยกินอยู่ภายนอกเป็นอันว่าได้บุญกันไปทางนั้นนี่ แล้วก็มาทำให้เกิดความหมายขึ้นมาอีกอันหนึ่งส่วนหนึ่งให้กินในวัดและอีกส่วนหนึ่งให้นอกวัดแต่ถ้าจะมองให้เห็นความหมายอย่างในปัจจุบันนี้ก็พอจะมองให้เห็นได้ ว่าการกระทำนี้ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่สังคมรังเกียจเข้าไปวัดไม่ได้อย่างพวกมีโรคติดต่อขี้ทูดกุดถังอะไรต่างๆแมลงวันกำลังบินตอมร่างกายเปื่อยผุพังอยู่พวกนี้พวกกระจอกงอกง่อยเข้าไปร่วมสังคมไม่ได้แม้สังคมรังเกียจตัวเขาเองก็ยอมรับสภาพของเขาแต่เราก็ต้องสงสารนั่นก็คือเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็เลยตั้งอาหารไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นโยมมาวัดนี่ก็อย่าลืมนะ ข้างนอกนั้นมีร้านที่พระท่านไปทำไว้ข้างนอกเขียนไว้ว่า ร้านอาหารของเปรตที่เข้าวัดไม่ได้ท่านอย่าลืมอาหารหวานข้าวขนมข้าวต้มใส่ลงไปไว้ใครจะกินก็ได้เป็นสิริมงคลคนโบราณยังแย่งกันอีกเรียกว่าแย่งเปรตได้กินแล้วอายุมั่นขวัญยืนนั่นก็เป็นการทำลายวรรณะทำลายความยึดมั่นถือมั่นตระกูลลุนชาติวันนี้เรามาเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็เลี้ยงพระเก็บอาหารไว้เต็มสำรับล้นเหลือท่านจะได้กินไปอีกหลายวันต่อมาอีก15วันรอบหลัง รอบแรกคนโบราณเรียกว่าต้อนรับขวัญ ปู่ย่าตายายตายไปแล้วตกนรก700ชาติยังขึ้นมายังจำพี่จำน้องพวกเราจำไม่ได้แต่พวกนั้นจำได้ไม่มีอยู่มีกินไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างก็จะได้ขึ้นมาวันนี้ยมพบาลเพิ่นปล่อยเพจว่าซั่นเด้ให้มาก็เลยพากันมาโยบมากินมาหาพี่หาน้องสมสารมาตามเทียงไร่เทียงนาสาราท่าน้ำร้องหิวหิวร้องหาพี่หาน้องแต่เราไม่ได้ยิน สมสารไปเทียงนาไปซอกกระตาซอกกามองมีอะไรก็ค้นหาไม่พบก็สมสารเข้าบ้านเห็นคนเข้าวัดมากๆก็สมสารเข้าวัดอ้าวพอดีเห็นคนเยอะๆดีใจจะเห็นหน้าพี่หน้าน้องนอกจากนั้นยังมีเทวดาตั้งแต่สวรรค์ชั้นฉกามาวจรนู่น มาตั้งแต่ชั้นปรนิมิตสวัสดีก็ต้องลงมาพวกนี้ไปในมาหิวโหยมาขอส่วนบุญ แต่มาดูมาเยี่ยมยอพอคอยมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลานพี่น้องยังคงทำบุญทำทานไหมเข้ามาวัดมาวาเห็นหน้าพี่หน้าน้องฟังธรรมจำศีลทำบุญทำทานโอ้ยดีใจ อีกไม่นานนักหรอกเราจะได้ไปพานพบพ้อกันบนสวรรค์นู่น แต่ถ้าลูกหลานวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบบุญเข้าสาเข้าประดับดินไม่สนใจไปเล่น กัดปลาชนไก่ไปดูมวยตู้ดูอะไรเล่นการพนันหาอยู่หากินตามทุ่งตามท่าวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบเทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ โอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยตาไม่บอดก็ไม่มองดูบ้านดูเมืองหูไม่หนวกไม่ฟังเสียงชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ เจ้าไม่เป็นคนพิกลพิการไม่ปากวากดังเวิกมีมือมีเท้าหาอยู่หากินได้ชะไหนไม่ทำบุญทำทานทำบุญตักบาตรวันข้าวสากข้าวประดับดินโอ้ยเสียดายเจ้าเด้จะตกนรกหมกไหม เทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ ส่วนพวกเปรตก็สมสารเข้ามาบางทีเห็นพี่เห็นน้องฟังธรรมจำศีลอยู่อุโบสถอยู่ทำบุญทำทานก็ดีใจ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็อนุโมทนาสาธุการให้พรสาธุเด้อลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขอย่าได้ทุกข์ได้ยากลำบากลำบนขาดแคลนสิ่งใดตายไปแล้วได้ไปขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนเปรตพวกญาติลืมมองหน้ามองหลังคอยคนโน้นคนนี้ดูหน้าคนไหนก็ไม่มีญาติพี่น้องหันไปหันมาก็ได้เห็นข้าวห่อข้าวสาข้าวประดับดินห้อยไว้ตามต้นไม้ในวัดก็ไปกินกินแล้วก็ให้พรผู้ที่ให้ทานสาธุเด้อให้เจ้ายืนยาวมั่นอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีดีได้จะได้ทุกข์ยากลำบากนานาประการทรัพย์สินสงคราม สิงคารจงหลั่งไหลเทมาเมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ ส่วนพวกที่เข้าวัดไม่ได้ก็ได้กินข้างนอกที่เราเอาไว้ข้างนอกก็ให้พรอีกเช่นเดียวกันต่อมาวันสุดท้ายวันที่15 15 ค่ำเดือน 14 ค่ำเดือน 10ตอนที่จะจากไปแล้ววันสุดท้ายก็ยังไม่เห็นหน้าลูกไม่เห็นหน้าหลานเห็นแต่คนอื่นห่อให้ทานให้ก็ให้พรคนอื่นสุดท้ายก็น้อยอกน้อยใจ เมื่อน้อยใจนี้ยังไม่พอ ก็ด่าลูกด่าหลานซะแล้วซุ่มหมู่ฝูงพี่น้องผู้ขานั่นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญศีลกินทานสาดแซงซุ่มให้ มันตายลงหม้อนาฬกาห่อนเดือดพ้นจากหันให้ไปเป็นเป่าเพศผีว่าเข้าไปนั่นสาธุเด้อโลกล้านภูขาวัดบ่เขาพระเจ้าบ่นบตาบ่บอดหูบ่หนวกบ่เบิงบ้านเบิงเมือง มือบ่ขาดขาบ่กุดไม่ทำบุญทำทานหาอยู่หากินได้สาธุทอนให้มันทุกข์มันยากมันอึดมันอยากเฮ็ดยามาขายาขึ้นให้มันจิบหายไหวบอดตายไปแล้วตกนรกบกใหม่เกิดมาแล้วเป็นผีเพศเวทนาทุกข์ยากลำบากยากเข็ญจังผู้ขานี่เด้อว่าซั่น นี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความเร็วสูงต้องการให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ว่างานประเพณีวันบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากนี้หากแต่เป็นบุญอุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราหลายชั่วโคตรชั่ว700ชาตินู่น แสดงว่าวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของชาวอินเดียเราก็ตามมันสอดคล้องกลมกลืนกับวัฒนธรรมเก่าแก่โบราณดั้งเดิมของชาวศรีโคตรบูรณ์บริเวณสองฝากฝั่งโค้งถาดพนมถาดเชิงชุมถาดนาลายเจงเวงภูเพก ตลอดทั้งพระธาตุบางพวนพระธาตุอิงหังพระธาตุหลวง พระบาทโพนสันพระบาทเวินป่าทั้งหมดนั้นคือร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองทางจิตใจทางวิญญาณลูกหลานชาวศรีโคตรบูรณ์ ลุ่มแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลลุ่มแม่น้ำเซโดนลุ่มแม่น้ำเซบั้งไฟลุ่มแม่น้ำกระดิ่งลุ่มแม่น้ำงืมทั้งหมดนี้ ล้วนแต่เป็นลูกหลานอันเกิดมาจากบรรพบุรุษอันเดียวกันของชาวศรีโคตรบูรณ์ผู้มีความสวยงามรุ่งเรืองจำเริญด้วยอำนาจแห่งพระสมณโคดมด้วยคุณธรรมนั้นเข้มข้นมากในการทำบุญทำกุศลระลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่ศาสนาพุทธยังไม่มาเราก็บูชาฝีพระฝีผีฟ้าผีแทนผีไทยอันเป็นบรรพบุรุษที่เชื่อกันพอมาถึงช่วงนี้เราก็ยังต้องทำเดือน10เริ่มเดือน9ดับถึงเดือน10นี้เราจะทำบุญอุทิศ มีหอทำให้เป็น4ส่วนดังกล่าวและทั้งหมดนี้ในพระไตรปิฎก เรื่องติโลกุตถกันพระไตรปิฎกเปตวัตถุพระไตรปิฎกเล่มที่26นั่นได้กล่าวไว้ชัดแล้วก็มีในโลหะกุมภีจตุกกนิบาตคุตกนิกายเล่มที่27ข้อที่554 55 56 57พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงผีเปรตร้องทุสะนะโส ทุสะนะโสเปรตมันร้องอยู่ทั้งคืน แล้วอยู่ในเศรษฐปุตตะเปตวัตถุคุตกนิกายเปตวัตถุเล่มที่26ข้อที่135หน้าที่257ก็มีเสียงผีเปรตร้องอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุสะนะโสแต่ตัวนี้บอกว่าสะนะทุโส8คำนี้กลายเป็นคาถากันเปรตไปไหนไม่ต้องกลัวเปรตคนโบราณบอกว่าถ้าได้คาถาทุสะนะโสนี่กันเปรตสะนะทุโสนี่กันที่จะเป็นเปรต เป็นอันว่าเราทั้งหลายจะได้คาถาดีวันนี้แต่ท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจกันหน่อย